มือตำค่ะมือตำ
สวัสดีค่ะ
ช่องหนึ่งห้า
สองเฮาจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินตำหนวดหมึกใส่เส้นแก้วพี่น้องจ๋า ค่ะเนาะผักแก้มก็มี บักแตง
บักกะทิน
ก็
ก็นี่คือผักสลัด นี่คือบักเขือน้อยบักเขือน้อย
บักเขือแหล่
บักเขือแหล่บักเขือน้อยอันนี้คือ
<laughs> ผักบักกอกน้ำ
ผักบักกอก
บักกอกน้ำพี่น้องจ๋าเนาะ
อย่าช้าเรามากินกันเลย
อย่าช้า <laughs> กินเลยจ้ะพี่น้อง
กินเลยจ้าพี่น้องจวดๆเอามือเด้อจ้ามือนี้
จัดเลยที่รักจัดมือเลยเฮา
ขอมือเด้อจ้า เอาของแก้มก่อน
ว่างเอาไว้ว่างใส่น้ำสดพี่น้องจ้ะ เฮ้ยน้ำหน่อยจับตัวพี่น้องเอาเคลียร์ก่อนเดี๋ยวเคลียร์สถานที่มาสินะพี่น้องเนาะ บักเขือเธอสุดยอดเลย เป็นไงโอ้เฮียทุเฮียพี่น้องเฮีย
เอาเก็บมากินได้อยู่
<laughs> ได้ตัวฝากเจ้าเนาะ เอ้ยพี่น้อง มาเด้อหนวดบักใหญ่นี่ กรอบๆเออนอกกำแข็ง ซ้ำให้สตอพี่น้อง ต้องสนใจทั้งสตอ เอามือเลยจ้ะ หมึก
มื้อนี้ไม่ใช่ข้าวเย็นกินได้อยู่เด้อจ้าพี่น้อง
<laughs> ขอเที่ยง ผักออกหนัง เข้ากัน เสียบเถอะ ต้องใช้บักกอกพี่น้อง บักกอก บักกอกบ้านเฮา
อ๋อใบมะกอกอ่ะ
อันนี้บักกอกน้ำตัว
อืม อืม อืม
สลัดดูดู ผัก
อืม
เลยเธอ
เอามือดีกว่านะถนัดมือ
เอาเลยเธอจ้า จัดโหลดเพื่อพี่เพื่อน้อง เอาเพื่อพี่น้อง
เส้นแก้ว เส้นโปรด
สะตอ เธออ่ะ
ปลาหมึกกระนอกน้ำแข็งก็อร่อยกรุบกรับกรุบกรับ กินกับเส้นแก้ว
แม่นอยู่เธอ
ก็อร่อยอีก
เนาะ
เรื่องกรุบกรับกรุบกรับ อืม โอ้ย
เส้นแก้วก็ เป็นเส้นส้มตำ ไปซื้อที่แมคโครพี่น้อง เส้นแก้วสำหรับส้มตำเพิ่นว่า บ่ต้องลวกได้อพี่น้อง มาห่อกันล้างน้ำไม่ดีสาสากะ สามารถปรุงได้เลยอาหารนี่ใส่อะไรก็ได้ไม่ต้องลวกถึงได้เพิ่นว่า ค่ะ เน่า หาน้ำสดได้บัด เอาพี่ เผ็ดไปเถอะ
วันนี้ตามใส่พริกเยอะ ทั้งพริกแห้งพริกสด
พริกแห้งจินดา
อ๋อรสรสรส
สีสันจะไหน ก็อ่อนๆช่วงอันกระดูกมันน่ะ
อ๋อ
เอาครับมึง
เยอะ อ๋อเผ็ด
ไง ทำมุกแตก เอากับแม่ เนี่ย พี่นำเลยพี่ คักๆเบิ่งมาเลย เฮ็ดแบบไรเด้พี่น้องเต็มถ้วยบางอย่างไง บดไปวดกันจังว่ากันนะพี่น้องเนาะ ฉายาเราไม่เคยหมดใช่ไหมเธอ
จะทำแซ่บไหม
พี่ทำกินได้
ทำแซ่บไหม
แซ่บมาก แซ่บ
แซ่บ
ก็อ่อน แซ่บมากๆเลย
กินไม่ค่อยเก่งแต่ก็อยากจะทำกิน อันนี้ด้วยนี่ด้วยอาจจะจวดจวดจวดอ้าว อย่าเผลอกัดนิ้วค่อยดิ
มันก็ได้มึกบอก
สตอสตอ
บ้าเธอจ้ะ น่ะ
นวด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 พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
จอเถอะ จอ เผ็ด เผ็ดได้เรื่องเลยพี่น้องบ่เผ็ดกับบ่แซ่บเพื่อว่าล่ะ ทั้งพริกแห้งทั้งพริกสดเอ้า
เอายอดกอก
เอากับ
เออ
มากผัก เธอ แบบแซ่บเลย พี่น้ำพุงพี่
นะครับต่อ
น้ำดัดก็ น้ำไหลพี่ไปเลย เธอ
มากอกบ่
มากอก อ่ะพี่ ไปเถอะ
โอ้ยพี่น้อง พี่น้องจ้าพี่น้องจ้าเบิ่งเด้อจ้าเบิ่ง โอ้ย
มือแค่ตา
เอาแบ่งครึ่งนึง
เฮ็ดไปพี่น้อง ตัวกันกินเขา ไม่ใช่ ตัวกันกินเขาไป แม่งแซ่บ มักแดงแก่เผ็ด นั่น
เชิญแก้ว
ถือมาทุ่มแบบนี้หนึ่ง ทั้งมาขอนทั้งผีมาเด้อ ยังไม่ดู เปลี่ยนเสื้อแขนแก้ว เดี๋ยว นั่นแหละ น้ำผงพี่ ที่ยังดีสตาร์ ไปดีกว่า ยังเสียงเลย เขาเที่ยงพี่น้องจ้ะโอ้ย
รถแมคโครพี่น้อง รถแมคโคร ว้าว
อาวุธส่วนตัวเลย เชิญเจ้าฮะ
หยอดกอก
บ่
แบบ
เผ็ดบ่ แดงแซ่บเผ็ด ตอนนี้ไหม มาเอฟ แกงใจ มุกกรอบให้พี่น้อง ปัดปัด ยำแค่จะเข้ามา ลวกนอกน้ำแข็ง สตอเธอเอ้ย ไหนเธอ
ฮะ
มันไหน
เผ็ด
เผ็ด นี่แตง โอ้บ่ล่ะ
หมดแล้ว
ครับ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  ถ้าเก็บเผ็ดเถอะ
ฮะพอแล้ว เผ็ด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 
ไป
เผ็ด
สดเส้นแก้ว
จะได้สว่าง
พี่น้อง เสิร์ฟสตอขึ้นมา คัก เนี่ย แก่เพชรเธอสตอ ดีห้ามเอาหน่อยใส่เอา หน่อยใส่นี่สิบเมื่อไหร่ แบบเผ็ดจวดๆเฮ็ดไห้มั้งเอาหน่อยใส่เนี่ย หมันเผ็ดเลยเนาะ ทิ้นหน่อยดู หยอดกระถิน ให้ต่อกับว่าคักเนาะ หยอดกระถินต่ออีกเฮ้ย
หอม
เป็นแห้ง
เนาะ
ตอนตามจันมาเพชรเดียว
ว้ายน้ำมูกก็ไหล
พริกซื้อมาไหม พริกแห่งจินดาไหม
เผ็ด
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 โอเค
โอเค
สำหรับคลิปนี้พี่น้องจ๋า ตำหมึกหนวด ตำหนวดหมึก หมึกหนวดเนาะ ใส่เส้นแก้ว ใส่สะตอ ผักเต็มถาดพี่น้องจ๋า ขอลาพี่และน้องไปก่อนจ้ะ ถ้ามักก็ชอบก็กดไลค์ กดติดตามเลยนะจ้ะเด้อ คันบ่มักก็บ่เป็นหยังจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายที่รับชมค่ะ สองเฮาสวัสดีค่ะเนาะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ